จากที่เราถอดฝา ครอบออกนะครับก็จะเป็นวิธีการตรวจเช็ค อาการนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดของ Commando หนึ่งสามห้านะครับก็ ก่อนที่เราจะตรวจเช็คเราก็ถอด ชุดสายไฟออก มันจะได้ง่ายในการตรวจเช็คนะครับ เอาชุดมอเตอร์ออก มันจะง่ายกับการทำงานนะครับ ยกออกเลยนะครับ นี่ครับก็จะได้ ก็วิธีการเช็คก็ ก็อย่างนี้คือจุดวาล์วนะครับวาล์วสามตัว วาล์วสามตัวนะครับ ก็คลายไว้ มันจะได้ง่ายต่อการถอดน็อตนะครับ ตรงนี้ก็จะมี น็อตหกเหลี่ยมสามตัวก็คือจะตรวจเช็คฝาปั๊มบนนะครับ เดี๋ยวจะไล่ นี่นะครับ ถอดออกได้เลย
ลูกค้าหวานบ่มีแรงบ่
เครื่องตัวนี้ก็คืออาการลูกค้าบอกว่า มันไม่มีกำลังนะครับ แต่ก็ ผมก็ไปเทสมาแล้วแหละมันก็ แรงดันดีอยู่ครับแล้วก็อย่าไปเชื่ออย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับมันอาจจะ ไม่มีกำลังจริงๆก็ได้แล้วก็ได้มาตรวจเช็คดูนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ทำเครื่องหมาย mark ไว้นะครับ เพื่อง่ายในการประกอบนะครับ ย้ำนะครับให้ทำเครื่องหมาย mark ไว้นะครับเพื่อง่ายในการประกอบถ้าถอดบางทีมันจะ หลงนะครับ สำหรับ ช่างที่ ดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับก็ตรวจเช็คเนี่ยครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตะกั่นหรือเกลือนะครับ เกิดจากเครื่องไม่ได้ใช้งานนานนะครับแล้วก็ น้ำก็สะสมอย่างนี้ครับ มันก็เคยขึ้นเกลือ นี่ก็ฝาปั๊มบนนะครับ ต่อไปเราจะ ถ้าเราได้ถอดแล้วนะครับก็คือเราจะต้องดูอะไรบ้างก็ดูชุด พวกฝาปั๊มนะครับแล้วก็ดูชุดซีลนะครับชุดซีลว่าชำรุดไหม การดูชุดซีลก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือถอดชุดปั๊มกลางดูนะครับแล้วก็ ดูว่า น้ำมัน กับน้ำนะเข้าไปไปผสมกันไหมนะครับ เราก็เปลี่ยนไปพร้อมกันเลย แต่บางทีมันไม่เข้าไปผสมเราก็ ล้างทำความสะอาดเฉยๆก็ได้นะครับก็แสดงว่าเครื่องเราไม่ค่อยได้ใช้งานแต่ว่าเพียงแค่ว่าขี้เกลือตรงนี้ครับมันติด อันนี้ก็ เป็น เป็นน้ำมันที่ไม่ได้ใช้งานนานเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นน้ำก็คือจะเป็นแบบ ใสๆมันๆแมกๆอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับ นี่คือน้ำเข้าไปผสม อันนี้เราก็ ถ้าเข้ามาตรวจเช็คกับเราก็คือเราบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ฟรีเลยตรวจเช็คทุกอย่างนะครับก็คือ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ ก็ตรงนี้ก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็มาดูชุดสวอตเพจนะครับ สองตัวก็เช็คดูนะครับเอามือลูบๆดูแล้วก็ ดูว่าลูกปืนเนี่ยมันยังกิ้งดีอยู่ไหมหรือว่ามุมตรงไหนที่มันติดหรือว่ามันสะดุดนะครับแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ ชุดบางรองสวอตเพจนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับก็ คลิปนี้นะครับในการ ตรวจเช็คนะครับชุดซีล ชุดซีลชุด ลูกสูบ ดูว่ามันชักไหม แล้วก็ ปั๊มตัวกลางก็ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แคะขี้เกลือออกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะครับในการประกอบนะครับ